สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีคุณคิดว่าตัวละครไหนติด meta นานที่สุดคำตอบคงจะเป็นซุยริว UR วันนี้ผมก็เลยจัดมาที่ หก ดาว พลัง สี่สิบสาม ล้าน พลังโจมตีอีก สี่ ล้าน มาดูกันว่าจะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป หนึ่ง ล้าน sub ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีเนี่ยแน่นอนนี้เราก็อยู่กับช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man the Strongest เนี่ยนี่ครับแน่นอนหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนี่ครับวันนี้เราจะมารีวิวซุยริวหกดาวเออตัวละครที่ติด meta มาอย่างยาวนานนะคือแบบว่าอยู่กับเรามาประมาณ เก้า เดือนแล้วนะครับเก้า เดือนถึง สิบ เดือนเนี่ยสำหรับเจ้าซุยริว UR เนี่ยตัวนี้ก็ หก ดาว ห้า ดาวม่วงพลัง สี่สิบสาม ล้านเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนเนี่ยแต่ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป หนึ่ง ล้าน sub ด้วยนะครับแล้วก็ช่องเราไม่รวมสมาชิกเพียงเดียว ยี่สิบ บาท สามสิบห้า บาท ห้าสิบ บาท เพื่อใครโกภาคคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man Bleach แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถสมัครมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆให้ใช้เลยครับขอบคุณครับมาครับเราก็ต้องมาดูในส่วนของซุยริวก่อนนี่พลัง สี่สิบสาม ล้าน part สองเนี่ยเป็น หก ดาว ห้า ดาวม่วงนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับก็คือ เวลาที่เราทำหกดาวเนี่ยเราจะได้เป็นอัตรา damage เนี่ยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วน เจ็ด ดาวจะเป็นอัตราลด damage เนี่ยแล้วก็ถ้าตัวที่เป็น เอช พี เนี่ยพอเราทำหกดาวเนี่ยเราจะได้อัตราลด damage ก่อนเนี่ยแล้วก็พอ เจ็ด ดาวเนี่ยเราจะได้เป็นอัตรา damage นะคือมันจะสวนทางกันเนี่ยถ้าตัวไหนโจมตีจะได้อัตรา damage ก่อนนะแล้วค่อยเป็นลด damage เนี่ยส่วนตัวไหน เอช พี จะได้เป็นอัตราลด damage ก่อนแล้วค่อยเป็นอัตรา damage นั่นเองเนี่ยมาเราก็มาเจาะลึกในส่วนของซุยริวกันเนี่ยตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ สี่ ล้านเนี่ยป้องกันอยู่ที่ หนึ่ง ล้าน แล้วก็เลือดอยู่ที่ สิบห้า ล้านเนี่ยความเร็ว ห้าร้อยหกสิบเนี่ยอัตรา critical อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเนี่ย damage ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดเก้าห้า อัตราต้านทาน สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยบล็อก เจ็ดสิบสองจุดเก้าห้า แม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลต้านทาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนี่ยอ่าแล้วกดมาที่อุปกรณ์อุปกรณ์นะมาไล่เช็คทุกอย่างเลยนะก็เป็นขั้น ยี่สิบสี่ หมดแล้วนะคือตันแล้วนะ หก ดาวเนี่ยครับแล้วก็ปกตื่นก็เป็น ห้า ดาวม่วงเนี่ยก็ทักษะก็จะเป็นนี่เลยนะครับเป็นแผ่นกล้ามนะแผ่นกำแพงแข็งเนี่ยแล้วก็จะเป็นแผ่นอันนี้นี่ครับแผ่นคมแฝกนะกำแพงแข็งกับคมแฝกเลเวลแปดนี่ครับแล้วก็เป็นหัวใจเลเวลแปดแล้วก็เป็นฉีกขาดเลเวลเจ็ดแล้วก็เป็นนี่นี่ครับแผ่นเกียรติเลเวลแปดนะเพราะว่าแผ่นดีๆไปใส่คิงกับพวกตัวพวก damage จัดๆไปหมดแล้วเนี่ยตัวนี้ก็เลยใส่เป็นพวกทักษะแบบทั่วๆไปนะไม่ค่อยใส่เกี่ยวกับการไล่ ulti เนี่ยก็จะมีพวกกระดูกแตกมีพวกแผ่นอ่านู่นแผ่นนี่แผ่นนั่นเนี่ยครับมา แล้วก็มากดตรงนี้เนี่ยอุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็นอาวุธสามดาวเนี่ยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพลังไฟเนี่ยครับพลังไฟเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์สามชิ้นนะแล้วก็โจมตี เอช พี หนึ่งชิ้นเนี่ยอันนี้จะเป็นอ่าโจมตีแนวนอนเพิ่ม damage หกเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีฟื้นฟูเคลื่อนไหวด้วยนะครับส่วนอันนี้จะเป็นเพิ่ม damage ทีม สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage ศูนย์กลางแล้วก็โจมตี สามเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนอันนี้เป็นโจมตีเดี่ยวเพิ่ม damage หกเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นโจมตีแนวนอนเพิ่ม damage หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด damage speed ต่ำนะแล้วก็เป็นโจมตี หกเปอร์เซ็นต์เองนะครับอ่ะการ์ด buff เนี่ยก็เป็นสีแดงหมดแล้วนะมีใบนี้สี่ดาวม่วงนะที่เหลือก็จะเป็นสองดาวม่วงนั่นเองเนี่ยอ่านี่ก็เป็นโบนัสต่อสู้สามแถวนะโบนัส เอช พี หนึ่งแล้วก็ เอช พี ธรรมดาหนึ่งเนี่ยเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์หนึ่งแล้วก็ เอช พี นี่ครับเปอร์เซ็นต์สามแถวป้องกันธรรมดาหนึ่งเนี่ยครับแล้วก็อันนี้เป็นอัตรา cri นี่ครับสามแถวเนี่ยแล้วก็ฟื้นฟูโจมตีหมู่นี่ครับแล้วก็ลด damage ทีมมีโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอัตราต้าน cri นั่นเองเนี่ยครับอ่ะส่วนใบนี้เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยพอเหมือนกับว่า มันบอกว่าเมื่อเราปล่อย damage เนี่ยเออจะเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคือมันชอบแปลหลอยถ้วยนะเกมเนี้ย <laughs> แปลหลอยถ้วยเนี่ยแล้วก็โจมตีธรรมดาสองนะครับลด damage โบนัสหนึ่งเพิ่ม damage โบนัสหนึ่งเนี่ยแล้วก็เป็น เอช พี เนี่ย เอช พี เปอร์เซ็นต์สองแถว เอช พี ธรรมดาหนึ่งเนี่ยโจมตีเปอร์เซ็นต์สองแถวนั่นเองเนี่ยนี่คือซุยริวของเรานะครับเดี๋ยวเราจะพาไป test กันนะว่าโหขนาดไหนเนี่ยครับมาฟื้บกดไปที่หน้าอันดับเลยนะลุยที่หน้าอันดับเลยแล้วกันวันนี้นะฟื้บแต่ว่าตอนนี้ตกมาอยู่ที่สามแล้วนะครับเพราะว่าไฮแลนด์เขาเปิดพลังแล้วนี่ครับก็พี่ต๊อดก็พยายามดันอยู่นี่ครับพยายามดันตามไฮแลนด์อยู่เนี่ยเพราะว่าตอนนี้โซโกคือกิวอันดับหนึ่งเนี่ยแล้วก็ที่สองก็จะเป็นพี่ต๊อดจากกิวหงิดเนี่ยที่สามก็เป็นกิวหงิดนะส่วนผมเนี่ยตกมาอยู่ที่ห้าเลยนะแต่ผมไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าห้าพยัคฆ์หนีก็ต้องอยู่ที่ห้านั่นเองนะมาปึ๊บเดี๋ยวไปหาหัวคนกันเนี่ยไปหาคนที่ไม่ค่อยมี speed เนี่ยเพราะว่า ไอ ดี ลุงสิบสองเนี่ยเอาจริงนะคือไม่มีตัว speed เนี่ยไม่มีตัว speed เลยนะก็จะเล่นยากนะถ้าไปเจอพวกตัว speed หรือว่ามีเมทัลไนท์นะทำให้เราเล่นยากขึ้นนะเออทีมนี้น่าสนใจนะสำหรับเกลวินนะแต่โดน stun แน่นอนนะครับซึ่งอ่าเจ้าซุยริวของเราก็จำไม่ได้ออก skill สักเท่าไหร่เนี่ยคนนี้ก็มีนะห้าพยัคฆ์หนีน้องปาร์คน้องปาร์คคนนี้น้องปาร์คคนนี้มีโซนิกนะหกดาวด้วยนะเดี๋ยวเราไปหาหัวคนที่ไม่มี speed กับ stun นะครับไม่งั้นเราจะแย่นะไม่งั้นมันจะนานไปเนี่ยผมอยากหัวสักแบบหลายๆคนนะอ่ะคนนี้น่าสนใจนะมาปึ๊บ มาเลยนะครับมาดูว่าจะโหดขนาดไหนเออสำหรับซุยริวของเราเองนะซุยริวหกดาวห้าดาวม่วงเออนี่มีเมทัลไนท์ด้วยเนี่ยฝั่งเราเนี่ยฝั่งตรงข้ามมีกระบองเหล็กเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ใช้เป็นคอร์โบลอนเนี่ยใช้เป็นข้อสวินขับเคลื่อนแทนเนี่ยก็ได้เวลาฮึบวายุฟื้นชีพมานะวิชาดาบแสงดาวจากฝั่งตรงข้ามนะฟาดมาบุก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 เข้ามาสิบสองล้านนะแต่ว่ายังไม่เท่าไหร่เนี่ยเราก็ได้เวลานะครับปึ๊บระดมยิงกดทับสุดขีดนะครับจากเมทัลไนท์จากฝั่งเรานะบินขึ้นฟ้าก็ยิงขีปนาวุธลงมา เข้ามาอุ้ยสองร้อยเก้าสิบล้านโดน stun ไปสามตัวเนี่ยแล้วก็ได้เวลาครับเสียงความหวังจากคิงเนี่ยฝั่งของเราเนี่ยฟึบเด้งเลือดแล้วก็พาเพื่อนล่างตีมานะครับมาอีกหนึ่งทีครับแล้วก็ได้เวลาโอ้โหซุยริวเข้าไปไล่ต่อยเนี่ยแรงจัดนะสิบสามล้านเนี่ยแล้วก็ดมยิงกดเท้าสุดขีดเนี่ยครับอีกหนึ่งรอบจากเมทัลไนท์นะบินขึ้นฟ้ายิงขีปนาวุธมา เข้ามาโอ้โหแรงจัดนะถือว่าแรงนะครับแรงจัดๆเลยนะปืนแล้วก็หมัดไอ้จ่อยเข้าไปต่อยที่อะตอมนะแล้วก็หมัดไอ้จ่อยก็ต่อยโอ้โหราชาคือไม่ใช่ราชาดิอัศวินกับเพื่อนนะถึงก็ตายเลยเนี่ยแล้วก็ได้เวลาครับแทงเท้าพาซุย่าไปหนึ่งทีนะอืมเข้าไปสี่ล้านหกเนี่ยครับมาปึ๊บอะตอมครับย่อยย้ำในหมัดเดียวนะฟึบอะตอมพาสามนะตัวนี้นะฟึบฟันเข้าไปหนึ่งทีนะสิบสองล้านเนี่ยแล้วก็ได้เวลาเสียงให้ความหวังจากคิงหนึ่งทีนะฟื้บฟื้บเด้งเลือดเด้งเลือดแล้วก็พาเพื่อนแรงตีนะครับมาไปเลยซุยริวกูต่อยไปที่กระบองตัวเดียวนะเข้าแปดล้านกว่าเนี่ยก็ดมยิงกดทับสุดขีดจากเมทัลไนท์หนึ่งทีนะบินขึ้นฟ้ายิงขีปนาวุธปึ๊บ เข้ามานะโอ้โหสามตัวนะครับถือว่ารุนแรงนะสามตัวนะคือคิงติดโล่ไปเลยนะครับปึ๊บแล้วก็เสียงให้ความหวังหนึ่งทีนะครับมาครับคิงจากฝั่งเรานะครับได้เวลาพาเพื่อนลาตีแล้วไปเลยจ้าโบมาไอ้จอยต่อยเนี่ยต่อยคิงโบต่อยคิงเรียบร้อยคิงตายนะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่เพียงสองตัวนะครับได้เวลาว่ามันก็เหินนภาต่อยไปหูยกระเข้าไปหนึ่งทีนะที่กระบองเหล็กนะซ้ำไปหนึ่งทีนะก็ซ้ำต่อหูยสี่สิบเจ็ดล้านแล้วก็ซ้ำต่ออีกห้าสิบล้านแล้วก็ซ้ำต่ออีกสี่สิบสามล้านรวมๆแล้วมาสองร้อยกว่าล้านนะนี่ขนาดต่อยตัวเดียวนะต่อยกระบองเหล็กตัวเดียวนะครับเออรวมๆแล้วสองร้อยกว่าล้านนะฝั่งตรงข้ามเหลือแค่เพียงซุยริวตัวเดียวนะแล้วก็ต่อยดุยห้าสิบล้านนะครับเรียบร้อย one turn นี่ครับเอาเรื่องจัดแนว one turn เลยนะอ่ะเดี๋ยวไปหาคนถัดไปกันนะเมื่อกี้ผมหัวกับอ่า ฮอลลอตถ้าผมจำไม่ผิดนะ ขอไปหัวกับใครดีนะก็คือเขาก็พลังไม่ได้ขี้ๆอยู่นะเออคนนี้เขามีเกลวินเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะหัวนะบีบีบอยเหรอโหมีตัว speed นี่ครับมีตัว speed ไม่ค่อยอยากสู้นะครับถ้ามี speed ด้วย stun ด้วยผมไม่ไหวนะ มีน่าเดี๋ยวดูมีน่าก่อนนะครับฟืบมีน่าโอ้โหเขาใส่ทีมเด็กนะมาดูเด็กดิมาดูคิดดิคิดโอเคคิดน่าสนใจนะแต่ประเด็นเขามีเกลวินเนี่ยครับคือ เราก็ไม่รู้ไงเขาจะไล่ ulti แบบมาเตะเราตอนไหนแล้วเราก็ติด stun นะผมก็ไม่มีตัวล้าง stun ด้วยลุงสิบสองเล่นยากครับเอาจริงๆเล่นยากเนี่ยเพราะว่าไม่มี speed แล้วก็ไม่มีตัวล้าง stun ด้วยนะครับ ผมก็เลยต้องเลือกคู่ต่อสู้ที่มันดีๆหน่อยนะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้ามันนานไปนะครับเพราะว่ามัน มันไม่มีจริงๆอ่ะเออมาคนนี้น่าสนใจนะครับไม่มี speed แล้วก็ไม่มี stun นะครับมีโกแคสซึคอยรับ damage ด้วยนะครับมา ฟื้นมาดูกันว่า ซุยริวของเราจะต่อยตัวเดียวแบบสองร้อยกว่าล้านแบบเมื่อกี้อีกหรือเปล่านะเออมา ฟื้นเปิดสนามมานะครับจังหวะนี้นี่ครับฟื้นต่างฝ่ายต่างเข้ามานะผมคิดว่าโดนเปิดอยู่แล้วนะฝั่งตรงข้ามนี้เป็นสายไฟล้วนๆเลยนะคือมีทั้งเฮลไฟเนี่ยมีทั้ง จี โฟร์ เลยนะครับแล้วก็มาครับวิชาดาบแสงดาวฝั่งตรงข้ามครับฟาดเข้ามาครับบุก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 เข้ามาแนวเข้ามาที่แปดล้านแนวไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าติดไฟเนี่ยแล้วก็โดนไฟเข้าไปแนวดมยิงกดท้าสุดขีดจากเมทัลไนครับบินขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงขีปนาวุธว่างปุ๊บปรึดโอ้ยแรงจัดสองร้อยแปดสิบสามล้านนะฝั่งตรงข้ามก็ติดโล่สามสี่ตัวนะครับแล้วก็เสียงให้ความหวังจากคิงเนี่ยปึ๊บได้เวลาเด้งเลือดพาเพื่อนล่างตีอีกหนึ่งทีครับฟื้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 มาครับจังหวะนี้ซุยริวกระโอ้ยต่อยสามร้อยกว่าล้านนะอีกาคืออีกาอยู่นะครับแต่คนยืนไม่อยู่แล้วนะ ต่อยไปสามร้อยล้านนะครับ เออดูดิแรงจัดนะครับดูดิอีกายังไม่ระเบิดเลยนะเนี่ยอีกายังยืนนิ่งอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่า คนคนไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่อีกานะครับระเบิดจุดโจมจากแทงท็อปนะปาสวนนะไปครับซิยาโบไปที่กระบองเหล็กนะครับกระบองเหล็กก็เกือบแย่เหมือนกันเนี่ยดิแล้วก็ได้รอยยับในหมัดเดียวครับฟาดเข้าไปนะฟุบจากอะตอมิกครับกระบองคือล่วงนะฝั่งตรงข้ามเหลือแค่เพียงอะตอมตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ได้เวลาเสียงให้เขาหวังอีกหนึ่งทีนะฟืบเด้งเรือพาเพื่อนไล่ตีไปปึ๊บแล้วก็ต่อยไปที่โอ้โหเรียบร้อยวันเธอนะอีกาอีกายังยืนอยู่เลยนะเออเอาเรื่องจัดนะซุยริวเราต่อยคืออีกงอีกาไม่สนใจนะอีกายังไม่ระเบิดเลยนะ ก็คือแบบว่าตึงจัดนะครับนี่คือซุยริวหกดาวห้าดาวม่วงนี่ครับแล้วก็คิดว่าวันที่หนึ่งเนี่ยอาจจะมาจัดจีนอนให้ทุกคนได้รับชมนะเพราะว่า ไอ ดี นี้มีแทบทุกอย่างเลยนะมีครบนะครับโดยตัวอีกห้าร้อยกว่าใบนะครับตัวอาวุธอีกหนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับแล้วก็พวกของแดงในวงล้อกระบองนะครับก็ได้มานะครับไม่ใช่ไม่ได้นะได้มานะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูพวกหินที่เหลือกันบ้างนะครับว่าเราสามารถเล่นตัวไหนกันถัดไปได้นะแบบว่าเล่นตัว meta ถัดไปได้นะฟื้ฟื้ฟื้ขออนุญาตเช็คหินก่อนนี่ครับอ่ะหินฮีโร่อีกห้านะครับหินปีศาจอีกสี่นี่ครับคือมีเยอะจัดนะครับเนี่ยคือเราสามารถเล่นได้ทุกตัวนะผมบอกเลยนะตัวดำก็อีกบานเนี่ยก็ประมาณนี้เนี่ยนี่ก็ได้ทำการรีวิวซุยริวหกดาวห้าดาวม่วงให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนะคือตึงจัดเนี่ยใครที่ไม่รู้จะสุ่มตัวไหนหรือตัวดำไม่พอในเดือนหน้านะก็สามารถเอาซุยริวมาทำเป็นหกดาวแบบผมได้นะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบเนี่ยใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับ bye bye ครับผม